ำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและการแสดงออกเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามหรือเลียนแบบในชีวิตจริง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ และขอย้ำว่าห้ามล้อเลียนแบบเด็ดขาด
เอาจริงอะ
เออเอาเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว คืออย่าพึ่งนะ แต่ว่าต้องใช้ผ้าก่อนอย่าพึ่งนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหมอนก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเอาหมอนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเอาหมอนก่อน <giggles> เขาเขาคิดออกแล้วพี่พี่เดี๋ยวลองดูนะ พี่พี่เดี๋ยวลองดูนะ อย่าพึ่งนะ อยู่นี่แหละ โอเค พี่อย่าเพิ่งไปดิ
โอเค
โอเค
เอาละ เอ้า
ไอ้รถเนี่ย <chuckles> เอ้ยโดนล็อก
โอเค
<giggles>
เฮ้ยแต่แต่
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าถ้าถ้าจะลง TikTok อ่ะบอกว่า อันนี้แค่ทำแค่ในเกมไม่ได้มีการเจตนาสนับสนุนอะไรใดความรุนแรงใดทั้งสิ้นนะเพราะว่ามันเคยมีเคสไอ้นี่อยู่
อืม
รุ่นพี่แกล้งกันแล้วจับ จับรุ่นพี่รุมจับเอาคนตายอ่ะ เอาเอาไอ้คนคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ไปใส่เครื่องซักผ้าแล้วก็ตายเลยนะ
ใช่ อ๋อ แต่ว่ายังใส่เขียนคำเตือนใช่ไหม
อันอันอันนี้ถ้าจะลงอ่ะเขียนคำเตือน
พี่พี่มานี่พี่มานี่
พี่ว่าเขียนคำ
พี่มานี่ <chuckles> มานี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ห้องห้องสตาฟอะ เฮ้ย
ต้องซับ
เขาเขาเนี่ย
ทำไม
<chuckles> โอเค โอเคเริ่มแล้ว
พอพอพอ
พี่
โอเค เดี๋ยวพี่ไปทำความสะอาด พี่อัปเดตอัปเกรดก่อน salary แล้วก็ อัปเกรดเงิน ค่าแรงอ่ะ
อืม จริง
ทีวีเสียไหมทีวีไม่ได้เสีย
เดี๋ยวตัวเรา
โอเค
ห้องหนึ่งเสีย ทุบแม่ง
ที่ประเด็นคือทีวี
นั่นแหละใช้
ใคร
นั่นแหละ
ใครสั่งใครสอนให้ คือเข้าใจโมโมเมนต์สมัยก่อนวงจรพังกันชิบหายกันพอดี
ไม่ เออ
เออเชิญครับ โอเค
ใคร
กลิ่นกลิ่นกลิ่นตัวผมอาจจะหอมหอมหน่อยเพิ่งเพิ่งเอาเข้าไปปรับผ้านุ่ม
เออ
คุณลูกค้าอยากตัวหอมก็เชิญมาปรับผ้านุ่มได้ ปรับ
ไอ้เหี้ย กูขำ
ปรับผ้านุ่มครับปรับผ้านุ่มปรับผ้านุ่มฟรีโอเค
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน โอ้โฮ ฟีไฟไหม้
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยชิบหาย
เร็ว ๆ ตำรวจ
ยังไงวะดับยังไง
ดับ ดับอยู่ ดับอยู่ ดับแล้ว ดับแล้ว <chuckles>
ไม่คือถังดับเพลิงอ่ะ เฮ้ย
What the hell เหี้ย
ตรงไหนมันเสีย โอ้โหแพนเค้ก
ไม่ มันไอ้นี่ไง มัน มันไหม้กันเอง ไม่
ไม่คือประเด็นคือพี่จะหยิบถังดับเพลิงยังกันยังไงเนี่ย โอเค โอเคอัปเดตให้อ่ะ
โอเค อืม ไฟ อือฮึ
โอเค ยินดีต้อนรับครับ เข้าสู่งง สิงเคงโฮเทล
โคเรคิง
โรง โรงโรงแรมที่เพิ่มความระทึกตลอดเวลา
ใช่อะ Oh my god เออ
โรงแรมนี้ขนาดผียังยกนิ้วให้ครับแต่ก็ออกไปด้วยความ ยกด้วยความอะไรก็ไม่รู้แหละซึ่งนิ้วที่ผีผีในโรงแรมยกก่อนที่ออกไปนั้นเป็นนิ้วกลางครับ
โอ้ The fuck bro What what the fuck brother
ไม่ ไม่ใช่ครับเมื่อกี้เราก็เผาผีกัน ในห้องครัว
<laughs>
แต่เผาอะไรกัน
โอ้ Damn
โรงแรมนี้มีสวัสดิการที่ดีมากครับคือ เราสองคนก็ทำตั้งใจทำงานแล้วแต่ก็มีส่วนอ่าวออกไปอะ
อุ๊ยอ้าวคนอื่นออกไปหมดแล้ว
ก็จะจะจะ
โอ้โฮ
จะบอกว่าไอ้คนคนนั้นนะครับผมที่ไฟไหม้เมื่อกี้เขาไปดูดบ้องนะครับดูดกัญชา
<chuckles> Damn.
นี่ครับคนติดกับ พนักงานเรานอกจากเราสองคนครับคนอื่นก็ติดบ้องกัญชากัน หมด
โอ้โฮ โอ้โฮ Shit ชิดเลย อ่า Wow my god อืม
นี่ครับ นี่สงเอพนักงานคนใหม่ครับ ที่เข้ามาที่ยังยืนมึนๆนี่ก็น่าจะเมากัญชาครับ ขนาดกระต่ายของเขายังเขียวปีเลย
<chuckles> แปลกจังวะพี่ชาย
อ๋อก็ของทุกอย่างผสมกัญชาหมด
เฮ้ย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 โอ้โห
เดี๋ยว
เสพยาผิดกฎหมายนะโว้ย อีกูขำ
ไม่ไม่ต้องห่วงครับที่โรงแรมเราเปิดมาได้ เพราะว่า ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเขาไอ้นี่ครับ ถ้าเขามาตรวจโรงแรมครับ แน่นอนว่าโรงแรมของเราโดนสั่งปิดอยู่แล้วครับ แต่เราหน้าด้านหน้าหน้าหนาหน้าทนครับ เปิดโรงแรมต่อ
เปิดต่อแม่งเลย
เปิดต่อครับเพราะว่าโรงแรมนี้หน้าหนาหน้าทนครับ
<laughs>
หน้าหนาหน้าทนเหมือนประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับผมที่อยู่ตะวันออกเฉียงใต้ครับ
<chuckles>
ห้านาฬิกาครับผม นี่ครับ
เคลียร์ห้อง
เมายังเมา เคลียร์ห้องเคลียร์ห้องครับ แล้วก็เติมสต็อก หมูอบกัน กัน ไม่ใช่การจำพครับกัญชา
What the fuck กัญชา กัญชา <chuckles>
เป็นอะไรกับกัน เดี๋ยว
เฮ้ยมันคนละอย่างวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวติดเหลืองกันพอดี
ติดเหลืองอะไรอ่ะติดเหลือง
ก็คือถ้าลงติ๊ก TikTok ก็พูดเนี้ยไม่รู้ว่าติดเหลืองไหมไอ้กัญชาเนี่ย
คงคงไม่น่าติดเหลืองแหละ
เออ นี่นะครับ ขนาดหน้าจอ หน้าจอตอนรับก็คือยังแบ่งเป็นสองจอเลยทั้งทั้งที่ที่จริงแล้วควรเป็นจอเดียว ซึ่งก็เราก็เอามาทำไมไม่รู้
อืม
นี่ห้องประธานบริษัทครับ ซึ่งแน่นอนว่า อันนี้ปุ่มอะไรของมันวะเนี่ย
โอเค
Turn off เอ ซี Turn on เอ ซี อันนี้ Turn off light
อ้าวใครเปิดเพลงอ่ะ
Turn on light ไหนอ่ะใครเปิดเพลง
โอ๊ยไอ้นี่
เอ๊ะ
อีกแล้วเหรอใครเปิดเพลงวะ
เดี๋ยวดิ แม่ใครปิดไฟวะเฮ้ย
เฮ้ยใครวะเอามาร้องไห้เอาเปิดละ
โอเค เปิดนะ
อืม
ใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอากาศ อ๋อ เย็นนะกลับมาเย็นนะโอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวเราต้องลองมาเช็คกันดู เอ ซี คือ เอ ซี คืออะไรเดี๋ยว อ๋อ เอ ซี ก็คือ Air โอเค เปิด เอ ซี นะ จะได้ไม่ต้องอยู่ร้อนๆเบคอนอ๋อทำละ อันนี้มันกลางคืนนะ คนเขานอนหมดแล้ว ไป ปิดไฟ ประหยัดพลังงาน
โอเค ประหยัดงาน
ถือว่าประหยัดพลังงานนะ
โอ้โฮ สี่ทุ่มเนี่ย เก็บของยามดึกนี่นะ คือก็เขานอนกันหมดแล้ว
อืม เนี่ย นี่ครับ เราเป็น ถ้าเราทำงานในที่มืดได้เพราะเราเป็น เราเป็นเหมือนผีครับ
โอ้โฮ เป็นผีจริงแหละ Time to walk
นี่ครับ
ได้เวลาทำงาน
Time to walk โอเคครับ Time to walk เปิดไฟเลยครับรอให้
เปิดเลย
ล็อก ล็อกอิน อ๋อ ล็อกจากข้างใน เดี๋ยวมายืน นี่ครับ มีพนักงานคนเสื้อสีแดงอู้งานครับ เขามานั่งหน้าคอมแล้วก็เปิด
อือฮึ
เว็บส้มดำ
<laughs>
แล้วก็ดูดกันจัด
<chuckles>
งานผมสุดยอดครับ อ่า แกโดนให้ออก
โดนไล่ออกแน่นอนอยู่แล้วแหละ เปิด เปิดดูสาวใช่ไหม ไอ้เปิดดูเฟซอะ จริง ๆ แล้วอะ
เออ ก็ดูสาว
<chuckles>
ไงนี่
ขำจนน้ำมูกไหลเลย โอ๊ย คือจะขำแล้ว โอ๊ย
เนี่ย เนี่ย
อืม
เนี่ย สิ่งหนึ่งที่หลักหลักฐานชัดเจนคือ กระต่าย กระต่ายเขายังเมาไอ้นี่เลย เมา เมากันจนตัวเขียวเนี่ย โอเค เนี่ยยืน
<chuckles>
ยืน คอมก็ผิดเครื่องเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย ล็อกเอาท์อยู่เนี่ย คอมนี่ คอมล็อกเอาท์ เนี่ย
ขำ น่าดู
เนี่ย ยืน ยืนก็ลกไป
นกแตก
ไปทำความสะอาด
ซ่อมทีวี
ทีวีพัง
ใครใช้ค้อนวะ
<laughs> ทีวีบ้านใคร ใครสั่งใครสอนให้ใช้ค้อนดู คือเข้าใจนะว่าสมัยก่อนน่ะเวลาซ่อมอ่ะคือเขาจะใช้ไอ้นี่ไง โอเค
ใช่
ลูกค้า ลูกค้ากำลังจะมาโอเค Wel Welcome ครับ
ใครสอนให้ทุบทีวีวะ
โอเค ก็คือทุบทีวีเขาเอามือ เพราะสมัยก่อนทีวีอะเวลามันจอไม่ติดเขาเอามือทุบใช่ไหม
ใช่
ไอไอ้นี่ใครไปเขียนโมดูล คือแบบเอาค้อนมาทุบเนี่ย
นั่นแหละคิดดีไงวะ
ไม่คือไอเข้าใจนะเกมเนี้ยก็คือแบบ คอมสองเครื่องเขาให้แยกนี่ไงเขาไม่ได้ทำให้มันเหมือนจริงจ๋าเหมือนจริงจ๋าโอ้โห
จริงคิดเอาไปเอาความคิดได้ไงวะกูงงเลย เอาความคิดได้ไงวะหนูงงเลยจริงๆแล้วอะ
ก็แบบน่าน่า อันนี้น่าจะไอ้นี่ไง เด็กน่าจะเนี่ยกันไม่ให้ให้เด็กมันเล่นได้ไง เคย ทำไอ้นี่ไง แต่ว่าไอ้ประเด็นคือไอ้ค้อนทุบใครสั่งใครสอนให้ ให้ เอาค้อนทุบจอแตกกันพอดี
ใครสั่งใครสอนอะโอ๊ยจะบ้า
โรงแรมงวยไง
เดี๋ยวจะมีคลิปนี้ก็คือ จะให้มีคำเตือนให้อยู่แล้ว
โอเค อ้าว
เดี๋ยวเขาไอ้น่าตัดต่อให้อยู่แล้วล่ะคลิปคำเตือนอะ
ห้าหกเปิดห้องให้อ่ะ
แต่ว่าอัดคลิปยาวอยู่แต่ว่าเซิร์ฟว่ากำลังจะลง YouTube อะจริงๆแล้วอะ
เออ
เอ้าพี่มันมืดแล้วเนี่ยเอ้ย เอ้า มันน่ามองว่าอย่างวะ เฮ้ย
นี่ครับขนาดพวกเรายังมีความสามารถพิเศษคือนอนไปถูพื้นไป
เห็นอยู่พี่
เดี๋ยว
โอ้โหบักติง
เดี๋ยวเพิ่ม เก้าอี้ แล้วพี่ค่อยเพิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่ากัน
แง่งแง่งมั่วสุมกี่บาทโอ้สองห้าสองร้อยห้าสิบสาม ประตูใครใช้ให้เปิดค้างนี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยประตูเฮ้ย
ประตูไหน
ใครเป็นคนมาเปิดประตูค้างไว้เนี่ย
ใครไม่รู้อ่ะ
เนี่ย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 มาดูมาดูเนี่ย
โอ้ my god
ไม่ต้องห่วงครับลูกลูกค้าเรา สะอาดกลิ่นหอมเหมือนผู้จัดการ
เว้ย
เพราะผู้จัดการโดนจับ เข้าซักผ้าทุกวันทุกวัน
วันจริง <chuckles>
นี่ไง
ขำจนน้ำมูกไหลเลยเว้ย <chuckles> ขำมาก
นี่ไง เราเดี๋ยวเรารีสักห้าร้อยร้อยก่อนเราเปิดห้องมากี่ห้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกห้องหกห้อง
ห้าห้อง โอเค ห้องเขามีคน
หกห้อง เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวเปิดแหล่งมั่วสุมเพิ่ม เนี่ย
โอเค
อ๋อดูคนนี้คนคอมเมนต์อาหารอาหารอร่อยมาก
โอ้
โรงแรมเราสามจุดห้าดาวแล้ว
นี่ ใช่ ๆ ๆ ๆ เห็นเปล่า
เพราะว่าโรงแรมเราได้ขึ้นชื่อว่าโรงแรมอาหารหมาไม่ได้
What What the โอ้โฮ พี่ชาย แปลก ๆ ว่ะ <chuckles> คิดแปลก ๆ นะพี่ชาย <chuckles> <chuckles> เจมส์ มา พูด
กลาง
<laughs>
แบบนี้พี่ว่าพี่พี่ไปเล่นตลกคาเฟ่ดีกว่าไหม
เออ
<laughs> นี่โอเค
<unintelligible>
เอาไว้แพนเค้กตอนนี้เราเหลือเราต้องสั่งวัตถุดิบเพิ่มละ
อสุจิไม่คิด <chuckles> นี่คืออสุจิแผงคิด <giggles> ใช้คำพูดได้ไงวะ ขำ ใช่ไหม อืม
คือแบบอยู่ๆพี่เหมือนกันว่าชิปเองแล้ว
โอ๊ย
ใช่สั่งของเยอะ
<chuckles>
ไม่มีตั้งใจค่ะ
เอาเลย จ่ายค่าอาหารเหรอ
จ่ายค่าแรงจ่ายบินรายวันปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนไม่ต้องโอเคมืดๆเนี่ยทนทนเอามืดทนเอาทนเอานะลูกค้าแล้วไง
โอ๊ย อะไรอะ
อีเม
Intimacy โอ๊ย จ่ายตังค์แม่งแล้ว อ้าว ทำไม มันเงินไม่พออะ ทำไง ดีวะ
Don't give up hotel with
ยอมแพ้เหอะ
view
ยอมแพ้เหอะไอ้ เหี้ย
if not safe อย่ายอมแพ้ The Hotel จะ restart
อย่ายอม Back up เลย
เราโดนต่อโดนสคบตรวจ
อ้าว ชิบหาย
แจ้งแรงโอ้ย
โดนจับได้เหรอเมื่อกี้
โดนจับได้ว่าเราเอากัญชา
โอ้ my god
ใคร โอเค
มีเป็นเหมือนเดิมเลย
โรงแรมโอเคมินหนึ่งสองสามสี่ แหล่งตู้เกมโอเค
โดนโรงแรมยึดซะแล้วเมื่อกี้ โอ้โหเอาหมดเลย
โดนโดนยึดทรัพย์ พี่ว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำอ่ะ ก็คือไอ้ตรง ไอ้นี่ พวกเราไป คือเราถูกแล้วแต่ว่าเราไปพลาดตรงเราไปสต็อกของเยอะไปไง
โอ้ shit
เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวต้องมาสต็อก สต็อก tier ห้าแล้วกัน อะไรหมด
โอเค
สามสต็อก tier สามก่อน
โอเค
อ๋อใช้ใช้เงินตัวเองไปก่อนโอเค
ใช้เงินตัวเองไปก่อนเดี๋ยว
โอ้ โอ้โอ้โทษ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 
โอ้ยลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้ามาแล้วลูกค้าโกรธจัด
เบื่อ
เออโอเค
โอ้ยขอโทษอืม
ขอโทษครับคุณลูกค้าครับพอดีพนักงาน เมากัญชาเยอะไปหน่อย
โอ้มา คิดไปเลย โอ้โห รู้ว่าเสร็จยาเยอะแค่ไหนแหละจริงๆแล้วอะ
ไม่ไม่คือ คือพวกเราก็ไม่ได้เสพนะแต่ว่า
ไม่ได้เสร็จไอ้นี่แต่เสพแต่เสพในเกม
ไอคน แต่ไอคนอื่นคนอื่นอ่ะมันมันเสพ ไว้เห็นเห็นเชฟยังแอบเอาผงกัญชาใส่กันในกับข้าว
โอ้ ว้าว
เนี่ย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  เนี่ยดูได้เลย
โอ้
คนไมคนคนถึงติดใจพิซซ่าเราของกินเราแปลกๆแล้วจ่ายเงินเยอะ
ถามดี The fuck แล้ว
รูมห้องห้องสามสกปรกโอเค
เจอเลยเอ้ยผิดห้องไอ้ควาย
แซลมอนซิดนีย์
สุ่มอ๋อสุ่มเพชรแน่เลย สุ่มไอ้ ไอ้สัตว์เลี้ยงนั่นแหละจริงๆแล้วอะ
สัตว์ สัตว์เลี้ยง
ใช่
ดูซิว่าใครมันมาส่งข้อความ
เอ๊ะ เนี่ย
อืม
อืม
โอ้โห มี restock ด่วนเลย เอ้ยยุด
โอ้ชิต
ใช้ personal ก่อน
ลิงกังกุลีกุลีโอทาโอ้ยใครมาวางขวางทางวะ
โอเค
อีนี่ขวางไอ้พื้นไอ้น้ำหกอะขวางทางอะโอ้โห
อดทน เริ่มต้นได้เริ่มต้นใหม่เลยโอ้โห
ลิงกังกุลีโลลีโอทาลิงกังกุลีโลโก
เฮ้ยพี่ว่า
อุ้ย
พี่ได้อะไรบางโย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 มาดูหน้าโรงแรม
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไง
เยอะ
อะไรนะไหนขอดูแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะ
พนักพนักงานติดกัญชาหน้าเขียวขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเห็นแล้วพี่ได้เคียวไอ้นี่เลยเหรอวะงงเลย
มุกเด้อ
ชีตโคตรชีตเลย
โอเคดูที่ว่าเราใช้งบโรงแรมสั่งของได้ไหม
สั่งอะไรอะ
ยังยังไม่ได้ไม่ของของพี่มันสั่งของเลยไม่ได้เลย
โอเค
ให้เขาค่อยๆเติมสต็อกไว้ก่อนเราอย่าเพิ่งเติมเต็ม
โอเคอย่าเพิ่งเติมดีกว่า
อืมเดลี่บิน
สุกแล้วไว้สต็อก
เฮ้ย ถ้าถ้าเราไปซื้อ private server เนี่ยมันไอ้นี่นะ
อะไรเหรอต้องเสีย Robux เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
Private server
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยอยู่ค้างไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่า private server มัน